ดิว อริสราอ่วมหนักโดนอีกคดีเช่าห้องหรูใจกลางกรุง ประเด็นของดาราสาวดิว อริสราไม่ได้มีแค่หนี้สินกับมาดามเมนี่เท่านั้น ก่อนหน้านี้หลายคนทราบ และเคยเห็นภาพไปบ้างที่ดาราสาวซื้อเพนท์เฮาส์หรูใจกลางกรุง ทั้งฟลอร์ เชิญเพื่อนสนิทสนมมาร่วมทำบุญทำพิธียิ่งใหญ่อลังการล่าสุดมีการเปิดเผยว่าไม่ได้เป็นการซื้อขายแต่อย่างใดโดยดิวเพียงเช่าอยู่เท่านั้น และตอนนี้กำลังถูกฟ้องดำเนินคดีด้วย โดยหนุ่มกรรชัยได้เผยข้อมูลผ่านเที่ยงวันทันเหตุการณ์เป็นคำฟ้องของชายชาวจีนที่มอบหมายให้คนไทยเป็นโจทยื่นฟ้องดิว อริสราในฐานความผิดละเมิดสัญญาในการจ่ายค่าเช่ากรรมสิทธิ์ห้องชุดในกรุงเทพและเรียกร้องค่าเช่าที่ค้างอยู่ เก้าล้านแปดแสนหกหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสาม บาท ซึ่งดิวได้ทำสัญญาเช่าเดือนละ หนึ่งล้านห้าแสน บาท มีการค้างค่าชำระกันอยู่ เพิ่งมีการชำระไปยอดแค่ สี่แสน บาทเท่านั้น ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ